Well, hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Today is the last day of talking about walking in the will of God.
วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะแบ่งปันในเรื่องของการดำเนินชีวิตในน้ำพระทัยของ พระเจ้า
I really want to encourage you to go back and listen to the previous episodes.
ผมก็อยากจะหนุนใจให้คุณย้อนกลับไปฟังตอนแรกๆแล้วก็ทุกๆตอนที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้นะ ครับ
Remember, every time you hear the teaching of God's word, don't listen to it only once.
ทุกครั้งที่คุณฟังการสอนถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยอย่าฟังแค่ครั้งเดียวนะครับ
You know, listen to it again and again.
แต่อยากจะให้คุณฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก
It's like watering the seed.
มันก็เท่ากับเป็นการที่เรารดน้ำให้กับเมล็ด
Right? You don't just plant the seed and walk away.
ไม่ใช่ว่าวันนี้เนี่ยคุณปลูกเมล็ดลงไปละแล้วคุณก็หันหลังให้มันไม่สนใจมันอีกเลย
No, you plant it one time, but you water it many times.
คือการปลูกเนี่ยมันเหมือนกับปลูกครั้งเดียวนะครับแต่ว่าเราต้องรดน้ำทุกวัน
So you need to listen again and again.
ดังนั้นคุณจำเป็นต้องฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก
So in talking about walking the will of God,
ในการพูดถึงการดำเนินชีวิตในน้ำพระทัยของ พระเจ้า
we've been saying that there is a general will of God and there's a specific will of God.
เราก็ได้บอกไปนะคะว่ามีน้ำพระทัยของพระเจ้าโดยรวมแล้วก็มีน้ำพระทัยของพระเจ้าแบบส่วน ตัว
And God's process is that you are involved in a general will of God, and then that's how you enter into the specific will of God.
และขั้นตอนของพระเจ้าก็คืออยากจะให้คุณดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยโดยรวมของพระองค์ก่อนและหลังจากนั้นคุณเองก็จะพบว่าตัวเองได้ดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยส่วนตัวสำหรับ คุณ
You know, even in ministry, I've experienced many times
แม้แต่ในงานรับใช้เองผมเองก็ได้รับประสบการณ์มาตั้งหลายครั้งนะครับ
where some people, they have a, they have a sense in their heart that they are called into full-time ministry.
บางคนเขาก็รับรู้จากในใจลึกๆเลยนะครับว่าพระเจ้าเนี่ยเรียกให้เขาทำงานรับใช้ เต็มตัว
But, but immediately they want to find God's specific will for ministry.
แต่หลังจากนั้นเขาก็อยากจะรู้เลยว่าอ้าวแล้วน้ำพระทัยส่วนตัวสำหรับงานรับใช้จริงๆคือพระเจ้าอยากให้ทำอะไร ล่ะ
You know, am I called to be a pastor, evangelist,
หรือว่าพระเจ้าอยากให้ไปเป็นศิษยาภิบาลไปเป็นนักประกาศ
or missionary, or whatever,
ไปเป็นมิชชันนารีหรือเป็นอะไร ดี
or, or worship leader?
หรือเป็นผู้นำนมัสการ
You know, they want to immediately find God's specific will.
เขาก็อยากจะรู้เลยว่าน้ำพระทัยส่วนตัวจริงๆแล้วคืออะไร
And, and then they say, well, I'll wait until I know this specific will.
และเขาก็บอกว่าเขาจะยังไม่ทำอะไรจนกว่าเขาจะรู้ว่าน้ำพระทัยส่วนตัวตรงนี้คืออะไร
And, and many times, these kind of people,
และหลายๆครั้งนะครับคนที่มีความเข้าใจแบบ
um,
นี้
they never enter into God's will for their life.
เขาเลยไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในน้ำพระทัยจริงๆของพระเจ้าสำหรับชีวิตเขา
Why? Because they're waiting.
ทำไมล่ะครับเป็นเพราะว่าเขามัวแต่รอไง
But there are other people
แต่ว่าก็ยังมีบาง คน
uh, who know that they're called into the ministry,
ที่เขาก็รู้เหมือนกันว่าพระเจ้าเรียกให้เขาทำงานรับใช้เต็มตัว
but they don't wait to find God's specific will for their lives.
เขาก็ไม่ได้รอว่าให้รู้ก่อนนะคะว่าเอ๊ะแล้วพระเจ้าอยากให้เขาทำอะไรแบบเจาะจงล่ะ
And immediately they start doing whatever is in front of them.
แต่เขาก็เริ่มที่จะทำอะไรก็ตามที่เขาได้รับมอบหมายหรือพระเจ้าให้โอกาสเขา
Serving God in whatever way they can.
เขาก็เริ่มที่จะเข้าไปรับใช้พระเจ้าในทางไหนก็ได้ที่เขามีโอกาส
And it's these people that end up in specific will of God for their lives.
แล้วคนกลุ่มนี้แหละที่ในที่สุดก็ได้รู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เขาทำอะไร
See, what we've been saying is that you cannot bypass the system, the process.
สิ่งที่เราได้พูดกันมาตลอดทั้งสัปดาห์ตรงนี้ก็คือคุณไม่สามารถที่จะข้ามขั้นตอนตรงนี้ได้ คุณต้องทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง
And one statement that I've been saying over and over again
แล้วประโยคนึงที่ผมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่ตลอดเลยนะ ครับ
is that you be busy doing God's general will,
ว่าให้คุณเนี่ยใช้เวลาเยอะๆกับการทำในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยโดยรวมไป ก่อน
and God's specific will will find you.
แล้วน้ำพระทัยส่วนตัวนั้นจะพบกับคุณเอง
Let's go back to our key scripture
ให้เราย้อนกลับไปดูในข้อพระคัมภีร์ประจำสัปดาห์ของเรานะครับ
in Ephesians five seventeen again.
ก็เป็นข้อพระคัมภีร์เอเฟซัสนะครับบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด
It says, do not, therefore do not be unwise, but understand what the will of the Lord is.
เหตุฉะนั้นอย่าเป็นคนโง่เขลาแต่จงเข้าใจน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็น อย่างไร
And so wisdom in the eyes of God is knowing the will of the Lord.
สติปัญญาในสายตาของพระเจ้าก็คือการที่เรารู้ว่าอะไรเป็นน้ำพระทัยของพระองค์นะ ครับ
You know, dear brothers and sisters, let me say this again.
พี่น้องทุกๆคนครับผมอยากที่จะพูดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
You know, life is not about floating around.
ชีวิตเราไม่ได้มีไว้เพื่อจะล่องลอยไปเรื่อยๆนะ ครับ
You know, life is about being purposeful.
แต่ว่าการดำเนินชีวิตมันควรจะรู้ว่าเรามีจุดประสงค์ อะไร
It's about being fruitful.
เกี่ยวกับเรื่องของการอยากจะเห็นผลที่ดี มากมาย
But the key to this kind of life is knowing the will of the Lord.
แต่กุญแจที่จะทำให้เราเห็นชีวิตแบบนี้เกิดขึ้นได้คือเราต้องรู้ก่อนว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าคือ อะไรนะครับ
So get involved in the general will of God first.
ให้คุณเข้าไปมีส่วนร่วมทำตามในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยโดยรวมของพระเจ้าไปก่อน
If you want to walk in the will of God, you can start this very minute.
ถ้าคุณอยากที่จะเริ่มทำตามสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าคุณเริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย นะ
You don't have to wait five years, ten years.
คุณไม่จำเป็นต้องไปรอว่าห้าปีสิบปีต่อ ไป
You can begin to get involved in the will of God right now.
คุณสามารถที่จะเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมกับน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ตอนนี้เลย
One way is by committing to spiritual maturity.
วิธีหนึ่งก็คือโดยการอุทิศทุ่มเทว่าเราอยากจะเติบโตและเข้าใจกับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณมากขึ้น
Another way is to be busy renewing your mind.
อีกวิธีหนึ่งก็คือการที่เราคอยปรับเปลี่ยนความคิดให้ตรงกับถ้อยคำอยู่เสมอ
Another way is to keep applying the clear instructions of the Word of God.
อีกวิธีหนึ่งก็คือการทำตามถ้อยคำของพระเจ้าที่เราเห็นอย่างชัดเจนแล้วจากพระ คัมภีร์
You know, I like to say it like this.
ผมชอบที่จะพูดแบบนี้นะครับ
Do what you know,
ทำในสิ่งที่คุณรู้ไปก่อน
and you will know what you don't know.
แล้วคุณจะได้รู้ในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ต่อไป
You know, some people are so focused on trying to know what they don't know
คือคนหลายๆคนพยายามจะจดจ่อที่อยากจะรู้ในสิ่งที่ตอนนี้ฉันไม่รู้ก่อน
that they don't apply what they know already.
ก็เลยไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรู้อยู่แล้วในเวลานี้ ไง
No, apply what you know first.
คือทำตามสิ่งที่รู้ไปก่อน
And, and, and the Holy Spirit will lead you, guide you.
แล้วเดี๋ยวที่เหลือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะค่อยๆนำทางคุณเอง
Right? So, so apply the Word of God.
ทำตามถ้อยคำของพระเจ้าที่คุณรู้ไป ก่อน
And this is how we find the will of God.
และตรงนี้จะเป็นวิธีที่ทำให้เราได้พบกับน้ำพระทัยส่วนตัวของพระเจ้า
Be actively involved in a faith community.
ให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสังคมของผู้เชื่อ
Receive from the gifts and anointings of others.
และให้คุณเนี่ยรับประโยชน์จากสิ่งที่เป็นพระพรหรือการเจิมของประทานของคนอื่นๆเข้ามาก่อน
And you also allow your gifts to be a blessing to others.
แล้วคุณก็ต้องยอมใช้ของประทานของคุณเพื่อจะเป็นพระพรให้กับคนอื่น ด้วย
If you isolate yourself,
แต่ถ้าคุณแยกตัวเองออกมาตาม ลำพัง
you can never walk in the specific will of God for your life.
คุณไม่มีทางจะได้ดำเนินชีวิตตามสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าส่วนตัวสำหรับคุณ เลย
Because the Word of God is very clear. He called us into a body, into a family, into a community.
เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าพูดไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าพระองค์เรียกเราให้เข้ามาอยู่ในพระกายมาอยู่ในครอบครัวมาอยู่ในสังคมของผู้เชื่อ
And th- these are some things that is clear and we can be involved today.
และอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันชัดเจนสำหรับเราเราสามารถจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับสิ่งนี้ได้เลย
Then God will lead you to your career,
แล้วทีละนิดทีละนิดพระเจ้าจะนำคุณไปสู่สิ่งที่เป็นอาชีพของ คุณ
to your life ministry.
ไปสู่ชีวิตที่เรียกว่าเป็นงานรับใช้ของ พระองค์
You will be where you need to be.
แล้วคุณจะได้เป็นหรือได้อยู่ในที่ที่คุณควรจะอยู่
But you can never violate the process of God, you see.
แต่คุณไม่สามารถจะข้ามขั้นตอนของ พระเจ้าได้
All right. Now today on this last day,
และในวันนี้ซึ่งเป็นวัน สุดท้าย
uh, we're gonna talk about this.
เราก็จะพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ
God's will for your life
น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณ
is wrapped up in your passion.
อยู่ในความปรารถนาในใจคุณนี่แหละ
God's will for your life
น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิต คุณ
is wrapped up in your passion.
มันก็อยู่ในสิ่งที่เป็นความปรารถนาของคุณนั่นแหละ
You notice that most people that you talk to,
คุณสังเกตไหมคนหลายๆคนที่คุณมีโอกาสคุยกับเขาอะ
you, you can find within a short period of time, you can find their passion.
คือคุยกันสักแป๊บหนึ่งคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยอะไรมันคือความมุ่งมั่นความปรารถนาในใจของเขา
You know, if you open, if you listen to them with an open ear and heart,
ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจฟังเขาจริงๆนะคะเปิดใจที่จะฟังในสิ่งที่เขาบอก คุณ
you can begin to discern what they are passionate about.
คุณสามารถที่จะรับรู้ได้เลยว่าคนคนนี้เขามีความปรารถนาความมุ่งมั่นในเรื่องอะไรบ้าง
And so each one of us
เราแต่ละคน
are born with a God-given passion.
เกิดมาพร้อมกับความมุ่งมั่นที่พระเจ้าใส่ไว้ในใจ เรา
If you want to walk in God's specific will for your life,
ถ้าคุณอยากจะดำเนินชีวิตตามสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยส่วนตัวสำหรับคุณ
pay attention to the passion in your heart.
คุณต้องสังเกตดูด้วยนะว่าลึกๆในใจแล้วเนี่ยคุณชอบทำอะไรที่สุดอะไรเป็นความปรารถนาของ คุณ
I'll say that again.
ผมจะพูดอีกครั้ง หนึ่งนะ ครับ
If you want to walk in God's specific will for your life,
ถ้าคุณอยากจะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยส่วนตัวที่พระเจ้ามีให้คุณ
pay attention to the passion in your heart.
คุณต้องคอยสังเกตดูด้วยว่าคุณชอบทำอะไรอะไรคือความปรารถนาลึกๆในใจ ของคุณ
Because the will of God
เพราะว่าน้ำพระทัยของ พระเจ้า
is in your passion.
จะอยู่ในสิ่งที่เป็นความปรารถนาของคุณ
Your passion
ความปรารถนาและความมุ่งมั่นของคุณ
is a pointer
มันจะเป็นเหมือนเครื่อง นำทาง
It points you to what God created you for.
มันจะชี้ทางบอกให้คุณรู้ว่าพระเจ้าสร้างคุณมาเพื่ออะไร
Let me show you a scripture here. It's very familiar, but let me, let me point out something here.
ก็เป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราคุ้นเคยมากๆนะครับแต่ผมอยากจะอ่านจากข้อนี้แล้วก็ชี้ให้คุณได้เห็นอะไรบางอย่าง
In Ephesians three twenty, it says,
ในเอเฟซัสนะคะบทที่สามสิบข้อยี่สิบได้บอกว่า
Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that is at work in us.
ขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์กระทำสารพัดมากยิ่งกว่าที่เราจะทูลขอหรือคิดได้ตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวเรา
Now there are many things we can say about this verse,
มันก็มีหลายอย่างที่เราสามารถที่จะพูดเกี่ยวกับข้อพระคัมภีร์ นี้ได้นะครับ
but what I want to point out today is this,
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะดึงออกมาในวันนี้ก็คือ
that what God wants to do in your life and through your life
สิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำทั้งในชีวิตของคุณและผ่านชีวิตของคุณออกไปนั้น
is based on what God has already put in you.
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าพระเจ้าใส่พรสวรรค์อะไรไว้ในคุณ
Let me say that again.
ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะ ครับ
What God wants to do in your life and through your life
สิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำทั้งในชีวิตของคุณและผ่านชีวิตของคุณออก ไป
is based on what God has already put in you.
มันก็ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ที่พระเจ้าใส่ไว้ภายใน คุณ
Now notice this is God is able to do exceedingly above all we ask or think,
ให้เราดูนะครับตรงนี้บอกว่าพระเจ้าสามารถจะกระทำสารพัดมากยิ่งกว่าที่เราจะทูลขอหรือคิดได้
according to the power at work in us.
ตามฤทธิเดชที่กำลังทำงานอยู่ภายในตัวเรา
Did you know that when you were born,
คุณรู้ไหมคะว่าตอนที่คุณเกิดมา
you're already born with a potential, you're born with a passion.
คุณก็เกิดมาพร้อมกับศักยภาพนั้นและความมุ่งมั่นความปรารถนาในสิ่ง นั้น
That's something that God has put in your D N A.
มันเป็นอะไรบางอย่างที่พระเจ้าใส่เข้าไปในพันธุกรรมของคุณ
It's already in you.
มันอยู่ในคุณอยู่แล้ว
You know, your calling is not somewhere outside.
คือการทรงเรียกของคุณไม่ได้อยู่ภายนอกเลย
Your calling is not in somebody else.
การทรงเรียกของคุณก็ไม่ได้อยู่ที่ใครทั้งนั้น
Your calling is in you already.
การทรงเรียกของคุณมันอยู่ในคุณมาตั้งแต่คุณเกิด
That power that is at work in you,
และพลังที่กำลังทำงานอยู่ภายในตัว คุณ
of course, is the power of the Holy Spirit,
แน่นอนตรงนี้ก็คือพลังของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
the power of the new birth,
พลังของการบังเกิดใหม่
but
แต่
it is also the power of the potential God put in you.
ยังรวมไปถึงพลังของศักยภาพที่พระเจ้าใส่ไว้ในคุณด้วย
You know, uh, when people ask me,
เมื่อมีคนถามผม นะครับ
uh, what do you think God has called me to do?
บอกว่าอาจารย์คิดว่าพระเจ้าเรียกให้ฉันทำอะไร อ่ะ
My question would be this.
คำคำถามของผมก็จะถามแบบนี้
What is your passion?
แล้วคุณมีความปรารถนาอะไรล่ะ
What is your passion that never goes away from your heart?
อะไรมันคือความปรารถนาที่อยู่ในใจแล้วมันไม่เคยจางหายไปเลย อ่ะ
What is something that you, when you think about, it gets you excited?
อะไรคือสิ่งที่เมื่อคุณคิดถึงมันเมื่อไหร่คุณจะตื่นเต้นแล้วมีความสุขอ่ะ
That, that, that you wake up with a thought and you are like, you're so excited.
คือคุณตื่นมาพร้อมกับความคิดตรงนั้นแล้วคุณก็รู้สึกตื่นเต้นมาก
I'm not just talking about, you know, some good ideas that come and go.
ผมไม่ได้พูดถึงแนวความคิดดีๆที่เกิดขึ้นแล้ววันหนึ่งมันก็หายไป นะ
I'm talking about a passion that always stirs up on the inside of you.
แต่ผมพูดถึงแรงปรารถนาที่มันอยู่ในใจของคุณตลอดเวลา
That is your calling.
นั่นก็คือการทรงเรียกของ คุณ
That is your calling.
นั่นคือการทรงเรียกของ คุณ
That is God's will for your life.
นั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับ ชีวิตคุณ
You know, the sad thing is this,
สิ่งที่น่า เศร้าก็คือ
you know, and, I, and I'm saying this and I'm not trying to condemn anybody.
และผมพูดตรงนี้ผมไม่ได้พยายามต่อว่าใครนะ
So many people
ผู้คน มากมาย
are bound by salary.
ทุกวันนี้เนี่ยเลือกทำงานโดยดูจากเงินเดือน
They're bound by salary.
เขาถูกเงินเดือนผูกมัดสิ่งที่เขา ทำ
And they sacrifice their God-given potential
แล้วเขาก็ยอมเสียสละทิ้งศักยภาพที่พระเจ้าใส่ไว้ในเขา
just for, you know, immediate relief or immediate needs.
เพราะคิดว่าอุ้ยตอนนี้มันมีความจำเป็นเร่งด่วนมันมีสิ่งที่เราจะต้องแบบเลี้ยงดูครอบครัวหรือเปล่าหรือยังไง
I'm telling you,
ผมบอกคุณเลยนะครับ
follow your passion.
คุณต้องทำตามสิ่งที่เป็นความปรารถนาในใจ
And in your passion
และในความปรารถนาตรงนี้
is your success.
คุณจะเห็นความสำเร็จเกิดขึ้น แน่นอน
That's where your success is.
เพราะคุณเกิดมาเพื่อสิ่ง นั้น
And yes, when you follow your passion,
และเมื่อคุณทำตามสิ่งที่เป็นความปรารถนาของคุณ
in the beginning, you may have to sacrifice.
ก็ในตอนเริ่มต้นมันอาจจะดูเหมือนคุณต้องเสียสละหลาย อย่างนะ
But if you keep on that, if you stay on that track,
แต่ว่าไม่เป็นไรถ้าคุณตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่เป็นความปรารถนาของ
no,
คุณ
that's where the favor of God works.
วันหนึ่งคุณจะเห็นความโปรดปรานของพระเจ้าทำงานแน่นอน
That's where the power of God works.
คุณจะได้เห็นฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานให้ คุณ
You see, when I found out
เมื่อผมเนี่ยพบว่า
that my passion is ministry,
ความมุ่งมั่นของผมคือการรับ ใช้
you know, and it has been there since I was very young.
ตั้งแต่ตอนที่ผมอายุยังน้อยอยู่เลย
And it got bigger and bigger, stronger and stronger.
แล้วความปรารถนานั้นน่ะมันมีแต่เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น
My passion was ministry.
ความปรารถนาของผมก็คือพันธกิจรับใช้
And I followed that path.
และผมก็เลือกทำตามเส้นทางนี้
In the beginning, it was not easy.
ในตอนเริ่มต้นมันไม่ได้ง่ายหรอกนะครับ
I had to sacrifice some things.
ผมจำเป็นต้องเสียสละอะไรบาง อย่าง
There were not a lot of resources.
ผมก็ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรมากมาย
But I stayed with my passion.
แต่ผมก็ยังเลือกที่จะทำตามในสิ่งที่เป็นความ ปรารถนาต่อไป
And I'm challenging you.
ผมท้าทายคุณนะครับ
Discover your passion.
คุณจำเป็นต้องค้นพบความปรารถนาของตัวเอง
Because
ก่อน
the will of God for your life
เพราะว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิต ของคุณนั้น
and your passion,
และความปรารถนาของคุณ
when they come together,
เมื่อทั้งสองอย่างได้มาเจอกัน
that is why you were born.
นั่นแหละคุณจะรู้ว่าฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you today
พระบิดาวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์
that you created me.
ที่พระองค์สร้างลูกขึ้นมา
You know me by name.
พระองค์รู้จักชื่อของลูก
You put potential gifts in me.
พระองค์ได้ใส่ศักยภาพพรสวรรค์ไว้ภายในลูก
I was born with a purpose.
ลูกเกิดมาเพื่อจุดประสงค์
And I thank you, Holy Spirit,
และลูกขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์
that you're helping me
ที่พระองค์คอยช่วยเหลือลูก
to recognize this purpose
ให้ลูกรู้ว่าจุดประสงค์นี้คือ อะไร
and live that life
และดำเนินชีวิตตามนั้น
in your will.
ตามน้ำพระทัยของ พระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอ
amen.
เมน
Well, thank you for joining us today.
ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาศึกษาพระคัมภีร์กับเราใน วันนี้
We hope that you'll have a great weekend.
เราก็หวังว่าคุณจะมีความสุขมากๆในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
We'll see you again. God bless you.
เราจะพบกันใหม่นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ